สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว นี่ก็คือเกมGTA ภาคVice City เก่านะครับ เป็นภาคเถื่อน คือพอดีผมคิดถึงพวกเกมเก่าๆที่เคยเล่นเมื่อสมัยยังเป็นเด็ก ก็เลยว่าจะมาลองเล่นเกมนี้ดูบ้างครับรำลึกความหลังอะ อยากเล่นเกมเก่าๆโอเค จุดเด่นของเกมนี้ก็คือมันสามารถที่จะกระโดดได้แบบโคตรไกลเลยอะ แบบดราก้อนบอลเลย เดี๋ยวเราทำให้ดู เอากระโดดไว้จำโอ้ยเชะโอ้โห นี่ จากจุดนู้นมายังจุดนี้ได้ภายในพริบตา ลองดูบ้างอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าเรากดตัว C เนี่ยเราก็จะดำดิ่งสู่พื้นพิภพ ถ้าเกิดว่าเรากดตัว V เนี่ยเราก็จะเหินฟ้าสู่สวนสวรรค์ นี่สูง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  เดี๋ยว สูงอีกสูงอีกสูงอีก เอาไว้เทวดาตกสวรรค์หน่อยดีกว่า เฮ้ยลงมาพร้อมปืนเว้ย เฮ้ยกูจะตายไหมโอ้ไม่ตายโอ้ กูอึดเชียววะ เชี่ยแม่งโคตรอึดอะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรหนุกๆทำกันหน่อย อย่างไปหามอเตอร์ไซค์สักคัน อยู่ไหนว่ามอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวแล้วมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยบ้านคนรวยอะ เดี๋ยวแวะไปดูหน่อยดีกว่า มอเตอร์ไซค์หาตัวไหนก็ได้ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห แหมบ้านคนรวยครับ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห ดึง <laughs> ดึง โอ้ มีคนรวยมากระโดดน้ำครับ ไหนดึงแล้วเราจะดูกันนะครับว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะกระโดดได้สูงแค่ไหน โอ้โหเฮ้ยมันเก่งว่ะ อะไรวะกระสือ <laughs> ล้อเล่น ดึง อีกนิดนึงอีกสูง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 อีกสูงสูงอีกโอ้โห เอาคุณ อ่ะจ๋อมไอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้ช่วยไม่ทันลาก่อนมึงตายแล้วบ้านนี้กูยึด <laughs> ไอสัตว์เอ้ยแล้วมึงโดดน้ำตายหาทำพี่อะไรโอ้สระน้ำก็อยู่ตรงนี้มึงไปเล่นทำไมมึงไปเล่นทำไมสระนู้นอะ โอ้โง่ว่ะ โอเคปะดูในบ้านนี่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่ประตูกับห้อง อะไรมีเป็ดด้วย ยิงแม่งเป็ดกระจายเป็ดกระจาย ตายซะมึงเอาโอ้โหอึดตายแล้วมึง เออ ปะหามอไซค์สักคัน จะสิ่งรถได้เดี๋ยวคันนี้สวย มอไซค์ไม่เอาแล้วเอาคันนี้ อะไรอะบีบแตรใส่กูเหรอฮะ บีบแตรใส่กูเหรอยิงแม่งหัวขาด โอ้ เลือดไหลเลย ไปซิ่ง เอานี่ไงมอเตอร์ไซค์โอ้หามาตั้งนานช่างแม่งอะกูชอบรถหรู ซิ่งไปเลยเอ้ยเชี่ย โอ้โหเชี่ยโอ้โห โอ้ชิบหายเลยมึงเออกูไม่ได้ทำด้วย เฮ้ยกูไม่เกี่ยว เออแต่นี่กูทำแน่ แหมมาขับรถยากว่ะ โอ้ตำรวจไล่ล่าโอ้ชิบหายแล้ว โอ้จอสเอาไงดีกู โอ้ โอ้เชี่ยแม่งโอ้ เย่ดาวหายไปแล้ว โอ้ซิ่งรถแม่งไม่หนุกเลยวะ มอเตอร์ไซค์ดีกว่า เอาคันไหนดี สกูตเตอร์กูไม่ชอบ สกูตเตอร์กูก็ไม่ชอบชอบคันนู้น นู่นสีแดงสีแดงเอาสีแดง เฮ้ยมึงถอยกูมีปืน โอ้โหนี่ครับซิ่งแบบเทพ โอ้โหเอียกเอ้ยเชียเชียโอ้เต็มเต็มประสานงาน เฮีย เฮียคนไทยบินได้ ตะกี้แม่งบินโคตรเท่ โอ้เอาสัตว์มันชนกูอีกโอ้ยควายเอ้ย แม่ ฝากไปก่อนเถอะมึง สิไปเรื่อยๆ เอียกเอ้ยระวังระวังโอ้โหเสียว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 โอ้เชี่ยโอ้เต็มเต็ม เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ของกู มอเตอร์ไซค์ข้าใครอย่าแตะ ไอ้ที่ตายขอเงินเฮียโดนมอเตอร์ไซค์ฟาดตายหาเลย หลีกทางไป เก๋าจริงมันต้องขับผิดเลน เฮ้ยโอ้ยเสียวโอ้โหเฮ้ยมาได้ไง อยู่ดีๆโผล่มา ซิ่ง ไปเลยไปเลย ต้องขับเลนนี้เว้ย ดูดิในท้องถนนเนี่ยจะมีอะไรหนุกๆให้เราเล่นกันบ้าง เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเกือบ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 โอ้เฉียโอ้ยเฉียดเฉียดโอ้ยเสียวเสียว ช่างแม่งมันเสียวเลยกูชอบเอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจอันนี้ไม่เสียวแล้วโอ้ยสนุกเว้ย โอ้ยแม่งขึ้นไม่ทัน โอ้ยหายไปแล้ว โอ้ย เฮ้ยคันนี้คันนี้นี่ ขึ้นแม่งโอ้โห สุดยอดเอาชิบหาย โอ้มอเตอร์ไซค์กูควงเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ ซิ่งต่อ โอกาสทองยังไม่หมด ซิ่งแม่งเอาไกลๆไกลๆเอาลองแรงโอ้โหเสียงเครื่องครับแรงมาก โอ้โหเสียงเครื่องแรง แรงสัสๆแต่ยางมันจะทนไหวไหมเฮ้ยโอ้ โอ้โหรถแรงแรงจริงๆเลยหลีกไป โอ้โหทำไมกันวะน่ะมีเรื่องอะสงสัยจะมีเหลืองเอ้ยมีเรื่อง เอ้ย เอ้ยชนประสานงานโอ้โห คนกับมอเตอร์ไซค์ไปคนละที่คนละทางเลย เชื่อมัน เราลุยต่อ แงนเครื่องกำลังแรง แรงปุ๊บอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วมึงเอ้ย แหมโอ้โหเครื่องแรง เครื่องกูแรงจริง แหมโอ้โห แหม เอ้ยเชี่ยโอ้โหเกือบ เฮ้ยระวังโอ้ย ไม่ขับแม่งแล้วมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าเราไปขโมยรถตำรวจขับดีกว่า เดี๋ยวหาป้อมตำรวจก่อน โอเคนะครับแล้วตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าป้อมตำรวจนะครับมีรถตำรวจอยู่2คัน ด้านในเอาไว้ไปสมัครตำรวจนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็นตำรวจ เฮ้ยกูไม่เอาดอก เอารถดีกว่ากูจะซิ่ง เก๋าจริงมันต้องซิ่งรถตำรวจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค รีบทางไปดิ ชนแม่งอะ เฮ้ยรถตำรวจไม่ติดเลือดเฮ้ยสัตว์รถหรูไม่เอาเอาไม่ทัน ซิ่งไปซิ่งไป ขับเลนนี่ขับเหยียบชิบหายโอ้เชี่ยตีลังกาโอ้โห โอ้ยโดนจับแล้ว ชิบหาย ไม่เป็นไรความสนุกยังไม่หมด มาเกิดบนป้อมตำรวจแต่วะไปดูได้ด้านบนมีอะไรโอ้มีฮอ เย็ดกูชอบฮอ โอเค เดี๋ยวจะขับฮอกันเลยนะครับ แหมอุตส่าห์ลดความแล้วตำรวจแม่งมันยังสึกมันจะมาจับเราได้อีกอะ แทนที่มันจะเรียกรถพยาบาลให้ก่อน โอเค ใบพัดจะหมุนไม่เต็มที่ฮอขึ้นบินได้แล้วเว้ย เดี๋ยวเอาใบพัดตัดคนตายหน่อย ใบพัดเลยใบพัด โอ้ควันขึ้นละสนุกเว้ยสนุก นี่โอ้ตำรวจตาย ส่วนกูก็ กระโดดแบบดราก้อนบอล โอ้ปืน ขอแค่ปืนพอ ไม้กระบองไม่ต้อง เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปบนตึกก่อน แถวนี้มีอะไรให้กูเล่นบ้าง มีอะไรบ้างวะเอาเหินฟ้าแล้วกัน อยู่ไหนวะ เอ เท่าที่ผมรู้คือมันน่าจะมีพวกมอเตอร์ไซค์อยู่แถวนี้ดิ นี่ผมหามอเตอร์ไซค์อยู่ในนี่ อ่ะมีชุดเกราะด้วยเอาเกราะดีกว่า มันต้องใช้ มันจำเป็น มอเตอร์ไซค์ไปไหนวะ ช่างมันไม่ต้องใช้แล้วมั้ง เดี๋ยวกูมาหาทำไมวะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวผับกันเลย ผมจะไปเที่ยวผับกันสักหน่อย แหมเหินฟ้าไปแบบดราก้อนบอล กดตัววีคือเหินฟ้านะครับ ขึ้นฟ้าไปอีกสูงๆ อะไรอะปืน sniper มันต้องใช้เอ้ยเฉียว เนี่ยเล็งเป้าผิด เอาปืนเอาปืนเย่ได้ปืนแล้ว โอเคทีนี้ ข้างในนั่นคือผับ เราจะไปเที่ยวผับกัน หลังจากที่เที่ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องฆ่าทุกคนในผับด้วย แต่ก่อนอื่นขอเต้นกับผู้หญิงก่อน หวัดดีเจ้ โอเคโอ้โหโอ้โหดูกูเต้นท่าอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่ตัวกูเต้นท่าอะไรวะ โอ้โอ้โยโย โย ดูมัน เต้นท่าอะไรของมึงอะ โอ้พออายเขาหยุดเถอะหยุดเถอะ พอละไปฆ่าคนกัน อันนี้นะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ อะไรเนี่ย ขายอะไรวะ ลอตเตอรี่เหรอ เฮ้ย ขายลอตเตอรี่เว้ย ยิงหัวปังปังปัง เอาเชี่ยแม่งไม่ตายโอ้เชี่ยไล่กระทืบกูพร้อม เฮ้ย มันไล่กระทืบกูอะ เออเชี่ยเชี่ยเชี่ยวิ่ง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 เอาเดี๋ยวโดดแบบดราก้อนบอลเลยแล้วกันเออนี่ เดี๋ยวตายปุ๊บค่อยหยุดเล่น ระหว่างนี้สนุกให้เต็มที่ก่อนคิดถึงเกมเก่า ไหนว่า ฆ่าตำรวจเล่นเล่นดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ตำรวจมาแล้วเว้ยโอ้ยโอ้แม่งมึงไปทุบรถประชาชนเขาทำไมอะ ฮะ นิสัยเสียนะมึงเนี่ย ทุบรถประชาชนเหรอ ไอสัตว์ยิงขาศึกจุก นะ อะไรอะไร อะไรของมึงอะ อะไรวะ โอ้เฮ้ยทำไมขาชี้ฟ้าเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยชนกู เอาชนประชาชนอีกมึง ตำรวจไม่เหี้ยวะ เอาปืนก่อนแป๊บนึง ตอนมาก็มีปืนโคตรเยอะตอนนี้เหลือแค่ปืนสั้นกับไม้กระบอง sniper อีกหนึ่ง ยิงยิงยิงแม่งยิงแม่ง เข้ามาเลย ยิงยิงยิงกระบาลแม่งยิงตายเออตายหายสักทีใช่ปะ ทีนี้ก็โดนรถมันมา ไปเปิดไซเรนอย่างงี้เลยกูชอบ โอ้ยเอียก โอ้โหมีฮอมาด้วยเว้ย เออท่าทางจะมันเว้ย เฮ้ยยางแตก เชี่ยเอ้ยยางกูแตกแล้ว ขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆเลยอย่าหยุดเว้ย ด้านหลังมาตามมาไหม คงจะไม่ตามละ แต่แม่กูยังติด3ดาวอยู่เลย เฮ้ยระวังโอ้โหโอ้ย พอเปลี่ยนรถลงลงลง ลงเลยมึงไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวไปหา Formula One ใช้ดีกว่า แถวนี้ไงที่เขาว่าขาย Formula One กูอยากได้อะ ตาโตแถววะ โอ้โหตำรวจแม่งยิงไล่หลังมาแล้วพี่ซื้อรถด่วน คันนี้ไม่เอา ไม่เอา ต้องคันนี้ดิ ซื้อเลย นี่ Formula One อย่ามาขวางทาง ไอสัตว์เอ้ย ตาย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 สักทีสิวะหัวขาดไปเลยมึง เน่ กูจะซิ่ง Formula One เฮ้ยเป็นไงล่ะโอ้มึงตั้งด่านกูก็แหกด่าน <laughs> เป็นไง มึงเก๋าจริง ต้องขับ Formula One แหกด่านแบบนี้ เดี๋ยวปิดวิทยุก่อนรำคาญ ปิดเดี๋ยว รถกูทำไมมาสายๆวะ กระสุนแล้วเว้ยเอาลืมไปยางแตก สงสัยพวกตำรวจมันโยนตะไบเรื่อย อะไรวะตะปูอะ ชนแม่งเอาหลีกทางไอ้สัสโอ้ย ซิ่งซิ่งซิ่ง เอาให้รอดกูต้องไม่ตาย กูต้องไม่ตาย โอ้ยพอขับไม่ไหวแล้วนะนี่ ขับไปเรื่อยๆซื้อมาแพง เอาให้คุ้ม โอ้เชี่ยโอ้โหห่วงสวรรค์พอ ขับไม่ไหวแล้วกูลงละ ไหนดูดิ มาบวกกูเลย ยิงแม่งยิงยิงยิงแม่ง โอ้มาจอดสชิดเลยมึง ไม่ไหวแล้วเว้ย โอเคเพราะว่า part นี้ผมขอตัดไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไอ้พวกตำรวจนั่นเดี๋ยวผมจะลงไปเคลียร์ให้ ส่วนระหว่างนี้ขอยิงฮอส่งท้าย ไหนว่าฮอ นู่นไงโอ้โหอยู่ซะไกลเลย เอาละเจอกันอีกทีในคลิปหน้าผมไปละบ๊ายบาย